ครับสวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอีสานอินดี้นะครับ วันนี้ครับบรรยากาศตอนเช้า ครับมีฝนตก โปรยๆนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ตกมาแห้งนะครับ หลังจากที่รอเวลานี้มาดูแล้ว หลายอาทิตย์แล้วครับ เอามันนี่ก็ ตกมา ให้ความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ครับกับบรรยากาศที่ ชุ่มฉ่ำ พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆก็เจริญงอกงามเขียวชอุ่ม ฝนตกมาเรื่อยๆนะครับโปรยๆมาเรื่อยๆ คอยแหน่แห้งแหน่ สลับกันไป ก็เมื่อคืนนี้แล้วตั้งช่วงประมาณ เมื่อวานนี่ช่วงประมาณบ่าย 2นะครับ ตกเป็นระยะระยะมาเรื่อยๆ แล้วก็มาแห้งทีนึงช่วง 4 ทุ่ม แป๊บเดียวแล้วก็หายไป แล้วก็ตกในลิ้นมาตลอดแต่ว่าถึงตอนนี้ นี่ครับย่านบ่ตกอยู่ เพราะว่า แห้งแล้งหลายซะเหลือเกิน ใน เขตพื้นที่นี่นะครับ ไก่ก็บ่เข้าห่มมันเปียกไปแล้วไก่ หาอะไรกินแมงเม่านะครับอะไรกินแมงเม่าแมงเม่าใหญ่ บ่มีหนาว ให้ชีวิต มี ชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นนะครับ